ว้าวันนี้คนคือไล่แท้ว่าพี่น้อง อืมโรงทานนี่ยังคนคือไล่แท้ อืมให้ม้วนไปเบิงได้ม้วนไปเบิงก่อนป๊าดต่อแถวยาวยัด อืม ต่อแถวยาวมากเลยครับโรงทานอะไรครับผม โอ้โรงทานอาหารนักตำบักฮงครับ <laughs> มือใดต้องมีตำบักฮง สุดยอดเลยครับผมต่อแถวยาวอัดลาดเลย มาจากได้ครับโรงทานวันนี้มาจะได้ครับผม ภูเรือ เออ บ้านอย่างก็ครับผม บ้านนาคูนโอ้โคกบักไงเทครับโคกบักไงเทครับ ซัวโอ้ บ้านนาคูนนี่ตำบลยังครับผม โอ้นาคูนล่องจิกครับ นาคูนเบิดเลยที่ทางในนี้นะ โอ้แกกลุ่มนี้นาคูนเนาะ นาคูนได้ยังมาเนี่ยครับนาคูนนะได้ตับบักฮง ผัดมาม่าเบิดละตีผัดมาม่านะ โอ้ยผัดมาม่าเบิดแล้ว ผัดมาม่าอืมผัดมาม่าเนี่ยพี่น้องแต่ว่าหมดแล้วค่ะ อืมตำบักฮง ปาดคือตักไล่แถมสิห่อผู้ห่างล่างบ่ <laughs> สวดจุนพูนเด่นบ่ผู้ห่างล่างสิได้กินนะบ่ อืมตำบ่ทันครับตำบ่ทัน อืม ให้เบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งไปน้องอีกกลุ่มหนึ่งกำลังกำลังนี้อยู่ อ้อมไปเบิ่งห่างล่าง อ้อมไปดูเหตุการณ์ข้างในครับผม จุ่มนี้มาเตนาคูนเตแม่จุ่มนี้นะโอ้นาคูนตำบลล่องจิกเนาะ มากันจักจักรถจักขันรถเมื่อนี้นะ สองออกมาจากบ้านจะจักโมงนี้นะ สามโมงกว่าครับผมโอ้โหใส่บักนาวใส่บักกอกใส่บักเอิก ใส่บักเกียเกีย พูดต่ำเคียงกะต่ำหนึ่งคกสองคกสามคกอืม โอ้อันนี้ต่ำเคียงเป็นตาแซ่บใช่ปะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องน้ำลายแตก อืมบสิมแล้วสิเอาอีลี่แล้วเนี้ย <laughs> ไปเบิ่งอีกจุ่มหนึ่งไปเบิ่งอีกจุ่มหนึ่ง อันนี้ก็นาคูนนำกันที่ครับ ป้านาคูนสี่คกพี่น้อง อืมใส่ย่างข้าวจานทานนี่ให้เบิ่งก่อน <laughs> ใส่ลายเสียบลายเสียบหน่อยเสียบหน่อยหัวดำกุมคุมพี่น้องมุมนี้หัวดำกุมคุมกำลังตั้งแถวกันอยู่ สุดยอดจังเดินลงทานมื้อนี้นะไล่เก่ง เองเต็ง อ๋อ ปัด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 ไล่คักไล่แหน่อีพออีแม่ก็เอ่ย โรงทานโรงพยาบาลเลย โอ้นำกับนี้รถตี ห่อเขาบ่พร้อม โอ้เขาเพิ่นก็เอามาทานพร้อม
ค่ะแล้วมันมืดพอดี
อืม อืมมาตรวจหรือมาเยี่ยมญาตินี่แม่
ตอนตรวจ
โอ้ตรวจแล้วบ่ได้กินข้าวง่ายมาเดีย
อ่าว่าได้ตร้วจแล้วเทีย้
โอ ย โอ ตรวจบ่แล้วเดียหิวข้าว
บ่ายห้อมพืชนะ
โอ้ยบ่มีตอนให้กินแต่ได้กินแต่บักฮุงบ่เซฟทองติแม่
เซฟอยู่นะหลอกก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออบอกข้อหมูข้อนั้นมากินกัน
จริงเนี่ย
โอ้มากินนำกันเป็นตาฮักเก่งพี่น้องไทยเมืองเลยเฮานะ <laughs> มาตรวจโรคแล้วก็รอกินนำกันโอ้ยฟากในแม่ค่อยฟากเนี่ย <laughs> จันจะร้อยกินของค่อยเด้อ <laughs> เมายอกเมายอกกินรถ
ค่ะว่าเป็นอย่างหรอกยอกรถ
<laughs> โอ้ โอ้ยบ่มีตอนให้แม่น่ะกินเนาะหิวเขา